สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำแกงเขียวหวานเจนะครับ เป็นแกงเขียวหวานลูกชิ้นเจนะครับทำง่ายๆ เดี๋ยวเริ่มเลยครับ อันดับแรกใส่หัวกะทิลงไปก่อนครับ เคี่ยวจนเดือดงวดสักครู่หนึ่งก่อนครับ จากนั้นใส่พริกแกงเขียวหวานเจลงไปได้เลยครับ อันนี้ผมซื้อสำเร็จมานะครับ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วครับ จากนั้นผัดให้พริกแกงละลายกับหัวกะทิแล้วก็เคี่ยวให้แตกมันตามชอบนะครับ พอได้ตามต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บครับ ผงปรุงรสเห็ดหอมเจครับ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมเจครับ จากนั้นผัดคลุกเคล้ารอจนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายนะครับ ขั้นตอนนี้สามารถเคี่ยวเพิ่มได้อีกนะครับ จากนั้นใส่ลูกชิ้นเจลงไปเลย ลูกชิ้นเจผมจะนำไปลวกในน้ำอีกสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ พอใส่ลงไปแล้วผัดคลุกเคล้าจนมีกลิ่นหอมครับผม เติมหางกะทิได้เลยครับ อัตราส่วนทั้งหมดอยู่ท้ายคลิปครับ เพื่อนๆรอดูได้เลยครับ พอเราเติมหางกะทิลงไปเรียบร้อยแล้วก็รอจนเดือดจนกว่าลูกชิ้นจะสุกดีครับ พอสุกดีแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะใส่มะเขือเปราะลงไป ซึ่งก่อนใส่มะเขือเนี่ย ผมจะหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือเอาไว้นะครับ จะทำให้มะเขือไม่ดำครับ ขั้นตอนการใส่มะเขือน้ำต้องเดือดๆนะครับ จากนั้นก็ใส่มะเขือพวงลงไปด้วยครับ คราวนี้นะครับเราจะตั้งน้ำแกงให้เดือดรอจนกว่ามะเขือทั้งสองชนิดนี้จะสุกครับ ตอนนี้มะเขือสุกดีเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับ โรยใบมะกรูดฉีกครับ พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบครับ จากนั้นก็ใส่ใบโหระพาลงไปได้เลยครับ พอใส่ใบโหระพาลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะรอจนกว่าใบโหระพาพริกแล้วก็ใบมะกรูดจะสุกดีครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูแกงเขียวหวานเจนะครับ เป็นแกงเขียวหวานลูกชิ้นเจง่ายๆแบบนี้เลยครับ เพื่อนๆสามารถทำตามได้ทุกคนแน่นอนครับ อัตราส่วนผมจะเขียนให้ที่ท้ายคลิปเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูได้ครับ ใครอยากให้ผมทำเมนูเจอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ ผมจะทำมาฝากทุกๆวันเลยครับในช่วงเทศกาลกินเจครับ นี่นะครับอัตราส่วนอยู่ตรงนี้ครับ อย่าลืมลองทำกินกันดูครับ